องค์การบริหารส่วนตำบลโนนภิบาล นายเฉลิมชัยเชียงพฤกษ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนภิบาล
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราอีกแล้วนะคะสองสาวเล่าเรื่องนะคะ วันนี้นะคะก็มาในเดือนกรกฎาคมนะคะ มาพบกับพวกเราผลงานอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ก็จะมีวันหยุดเยอะใช่ไหมคะ แต่งานของเรานะคะ ก็ยังเยอะเหมือนเดิม งานของเราก็ยังเยอะเหมือนเดิม แล้วเราก็ยังทำเต็มที่กันเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยสำนักปลัด กองคลัง กองช่าง แล้วก็กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ อย่ารอช้าเลยค่ะ เราไปรับชมผลงานกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ เราก็มารับชมสำนักปลัดของเราได้เลยนะคะ สำนักปลัดของเรานะคะ ก็จะเป็นสำนักที่ใหญ่ที่สุดของอบตของเรานั่นเองค่ะ
สำนักปลัด งานธุรการ ประชุมประจำเดือนกรกฎาคม ลงนามถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลและพิธีวางพานพุ่ม พิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล โดยมีพันจ่าโททองแดงปินะเก นายอำเภอแกดำเป็นประธานในพิธี คณะผู้บริหารเข้าร่วมพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ โดยมีนายเกียรติศักดิ์ตรงศิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ งานบริหารงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ต้อนรับนายประชาเตรัตน์ประธานตรวจรับนิเทศงานจากกระทรวงมหาดไทย นางอิงออนปรีฉันนายอำเภอชื่นชม ดูแนวทางการขับเคลื่อนและปัจจัยแห่งความสำเร็จโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืนณบ้านโนนสะพรัง ได้ทำการพ่นหมอกควันป้องกันโรคไข้เลือดออกครั้งที่ 1 หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 5 หมู่ที่ 8 และหมู่ที่ 13 ร่วมเดินรณรงค์กำจัดลูกน้ำยุงลายป้องกันโรคไข้เลือดออก Kick Off และมอบทรายอเบตให้กับโรงเรียนบ้านโศกแดงและอสมทั้ง 14 หมู่บ้าน พ่นหมอกควันป้องกันโรคไข้เลือดออกครั้งที่ 2 หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 5 หมู่ที่ 8 และหมู่ที่ 13 งานป้องกันสาธารณภัย ประชุมคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนประจำตำบลโนนภิบาล สถานีตำรวจภูธรแกดำจัดตั้งอบรมอปพลและนายเฉลิมชัยเชียงพฤกษ์ประธานศูนย์ได้จัดตั้งคณะกรรมการประจำศูนย์ ประชุมพิจารณาช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติฉุกเฉิน รายนางสมบูรณ์อัครจักรหมู่ที่ 1 บ้านโนนภิบาล ร่วมกิจกรรม Kick Off โครงการจิตอาสาพัฒนาแหล่งน้ำห้วยมะเกลือ งานบริหารงานทั่วไป ร่วมกันปลูกต้นไม้ตามโครงการมหาสารคามร้อยดวงใจ ปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวง และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประจำปี 2566 ณ บริเวณหนองน้ำสาธารณะบ้านโคกก่อง งานพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยมหาสารคามและกลุ่มอาชีพกระติบข้าว บ้านยางคำ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น แบ่งปันแลกเปลี่ยนองค์ความรู้เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้กลุ่มอาชีพจักสานบ้านหนองไผ่ บ้านไผ่ล้อม โครงการพัฒนาศักยภาพสภาเด็กและเยาวชนตำบลโนนภิบาล ร่วมกับงานพัฒนาชุมชน ประจำปี 2566 โดยนางสาวพรณภาศรีสารคาม ประธานสภาเด็กและเยาวชนได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากบ้านพักเด็กและครอบครัวจำนวน 10,000 บาท คณะกรรมการได้ประเมินกลุ่มอาชีพตำบลโนนภิบาล เพื่อประกอบการตรวจสอบการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2566 งานการเจ้าหน้าที่ ประชุมคณะกรรมการจัดทำแผนอัตรากำลัง 3 ปี ประจำปีงบประมาณ 2567 ถึง 2569 งานยุทธศาสตร์และงบประมาณ ประชุมจัดทำร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567
ก็จบไปแล้วนะคะกับผลงานสำนักปลัดนะคะ ต่อไปนะคะเราก็ต้องมารับชมกองคลังกันบ้างนะคะ ซึ่งกองคลังนะคะจะเกี่ยวกับ งบประมาณรายจ่ายรายรับนะคะ หรือว่าโครงการต่างๆ และซึ่งงานด้านพัฒนาจัดเก็บรายได้นะคะ ก็จะเป็นการชำระภาษีนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นเดือนแห่งการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะ เราไปรับชมผลงานกันได้เลยค่ะ
กองคลัง ด้านงานการเงินและบัญชี ณ ปัจจุบัน 15 สิงหาคม 2566 จำนวนเงิน 26,92,145 บาท 33 สตางค์ รายจ่าย 22,14,113 บาท 10 สตางค์ ผลต่าง รายรับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 87.13% รายจ่าย 73.51% เงินสะสม ณ วันที่ 15 สิงหาคม 2566 เป็นจำนวนเงิน 9,252,007 บาท 9 สตางค์ คงเหลือ ณ ปัจจุบัน 2,842,616 บาท 29 สตางค์ เนื่องจากยังไม่ได้เบิกโครงการ ด้านงานพัสดุ โครงการตามข้อบัญญัติทั้ง 17 โครงการ เบิกจ่ายแล้ว 10 โครงการ ส่งมอบงานจ้างแต่ยังไม่เบิกจ่าย 3 โครงการ ทำสัญญาจ้างแล้ว 4 โครงการ ด้านงานพัฒนาและจัดเก็บรายได้ เป้าหมายผู้ที่อยู่ในเครือข่ายที่ต้องชำระภาษีณวันที่ 15 สิงหาคม 2566 จำนวนเงินที่ต้องได้ทั้งหมด 52,566 บาท 46 สตางค์ ชำระแล้ว 340 ราย จำนวนเงิน 50,728 บาท 96 สตางค์ ยังไม่มาชำระ 11 ราย เป็นจำนวนเงิน 1,837 บาท 50 สตางค์ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 96.50% ตรวจเช็คพัสดุสำนักงานคงเหลือกองคลัง 17 รายการ
เป็นยังไงกันบ้างคะขอสำหรับผลงานของกองคลัง เราไปรับชมของ กองช่างกันบ้างนะคะ ซึ่งกองช่างนะคะก็จะมีสำรวจถนนนะคะ โครงการคสร แล้วก็ซ่อมแซมไฟฟ้าค่ะ
กองช่าง คณะกรรมการออกควบคุมโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายทางบ้านโนนสะพัง บ้านไผ่ล้อม คณะกรรมการออกควบคุมโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก บ้านโนนศรีหมู่ที่ 2 คณะกรรมการออกควบคุมโครงการถมดินภายในหมู่บ้าน บ้านโศกแดงหมู่ที่ 5 งานซ่อมแซมไฟฟ้าแสงสว่าง บ้านโคกกลาง บ้านโนนแก้ว และบ้านนาคูน บ้านวงพัฒนา บ้านโคกกลาง บ้านโศกแดง
และสุดท้ายนะคะก็จะเป็นกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ หลักๆเลยก็คือเดือนนี้นะคะเราก็จะทำบุญตักบาตรกันนะคะ เป็นส่วนใหญ่นะคะ ซึ่ง เราก็จะมีกิจกรรมทำบุญตักบาตรเอ่ยวันพ่อเอ่ยนะคะ ก็ต่างๆมากมายก็จะรวมอยู่ในกองการศึกษานะคะ เราก็ลองไปรับชมกันได้เลยค่ะ
กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ผู้ช่วยผู้ดูแลเด็กประดับผ้าด้านหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลโนนภิบาล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 กิจกรรมส่งเสริมพลังบวร บ้าน วัด โรงเรียน ส่วนราชการ โดยจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ถนนสายวัฒนธรรมสู่การสงเคราะห์ ณ วัดบ้านโนนศรีหมู่ที่ 2 ถนนสายวัฒนธรรมสู่การสงเคราะห์ ณ วัดบ้านโคกกลาง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลโนนภิบาลได้จัดประชุมประจำเดือนกรกฎาคม 2566 ขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 ณ วัดบ้านโนนสะพัง
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับผลงานประจำเดือนกรกฎาคมของเรานะคะ ถึงจะเป็นเดือนที่มีวันหยุดเยอะก็จริงนะคะ แต่ก็งานของเราก็ยังเยอะเหมือนเดิม ผลงานเดือนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น ก็ขอฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนทำดีไปวันๆสวัสดีค่ะ